มีคนถามมาว่าโครงหลังคาบ้าน รั้วหน้าบ้าน เสาหลังคาบ้าน หรือประตูเหล็กดัดสามารถเอามาทำเป็นสายดินได้หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ ผมจะใช้หลอดไฟขนาด 100 วัตต์ การทำจุดนี้จะต้องใส่รองเท้า และห้ามจับสายไฟสองเส้นพร้อมกัน
และต้องดูว่ามีใครสัมผัสถูกโครงหลังคา หรือเสาหลังคาต้นอื่นด้วยหรือไม่ เพราะว่าถ้ามีการผิดพลาดขึ้นมา ไฟจะวิ่งไปทั่วทุกเสาและทั่วหลังคา และอาจทำให้คนที่มาสัมผัสหรือเพื่อนบ้านเสียชีวิตได้ ดังนั้นจึงไม่ควรทำตามคลิปนี้โดยเด็ดขาด
จะใช้หลอดไฟขนาด 100 วัตต์ สายเส้นหนึ่งให้เสียบไปที่ช่องลายหรือช่องที่มีไฟ จากนั้นก็มาแตะที่เสาหลังคา ถ้าเราแตะไปตรงบริเวณที่มีสี มันจะไฟไม่ติด เนื่องจากสีเป็นฉนวน ให้แตะตรงรอยถลอกของเสา ไฟก็จะติด แสดงว่าเสาหลังคานี้มีการลงดิน แต่ถ้าผมไม่ผ่านหลอดไฟใช้ช็อตแบบตรงๆ ก็จะเปรียบเหมือนการช็อตระหว่างสายลายกับดิน ซึ่งดินก็คือสาย neutral ที่ทางการไฟฟ้าจิ้มลงมาที่ดิน แล้วก็วิ่งมาขึ้นที่ปูน แล้วขึ้นมาที่เสาหลังคา เบรกเกอร์บ้านตัดไปแล้วครับ เป็นการช็อต เบรกเกอร์ที่ตู้คอน sumer ได้ตัดลงมาเรียบร้อย เนื่องจากเป็นกระแสช็อตมันจะตัดทันทีครับ ตัวนี้เขียนว่า C10 ก็คือจะตัดกระแสเกินที่ 10 แอมป์
เบรกเกอร์ชนิดนี้เป็นชนิด C ขนาด 10 แอมป์ จะตัดกระแสช็อตที่ 5 เท่าถึง 10 เท่า ก็หมายความว่ากระแสที่ช็อตแล้วตัดตะกี้นี้ จะต้องมีกระแสมากกว่า 50 แอมป์ขึ้นไป
ผมจะสับขึ้นไป ถ้ามันรั้วหน้าบ้าน ไฟ100 วัตต์ติดสว่าง ถ้าผมช็อตตรง จากนั้นผมก็จะจี้ลงไปดูว่าเบรกเกอร์ย่อยขนาด 10 แอมป์จะตัดหรือไม่ ถ้าเป็นรั้วหน้าบ้าน ไม่ตัดครับ กระแสไฟจะไหลผ่านรั้วลงไปที่ดินเท่าไหร่ 7.66 แอมป์ ได้โวลต์ที่ 220 โวลต์ หมายความว่ารั้วบ้านนี้ทั้งรั้วเลย จะกลายเป็นไฟ 220 โวลต์ กระแสไหลผ่านรั้วเหล็กลงดินที่ 8 แอมป์ นั่นหมายความว่าเบรกเกอร์ไม่ตัด และถ้าใครกำประตูรั้ว แล้วไม่ได้ใส่รองเท้า เหยียบลงไปที่พื้นปูน ไฟจะดูด แต่ถ้าพื้นมันแห้ง กระแสรั่วน้อย เราก็จะสามารถคลายมือออกมาได้ แต่ถ้าพื้นเปียกน้ำหรือร่างกายของเรามีเหงื่อ แล้วเหงื่อไหลลงไปที่เท้า ไฟก็จะรั่วแรง และจะทำให้กล้ามเนื้อหดตัว แทบจะทันทีทำให้เราคลายมือออกไม่ทัน แล้วจะถูกดูดตาย แต่ถ้ามีคนมาช่วยตัดไฟออกหรือกระโดดถีบ จะให้หลุดออกมาได้ เราก็จะปลอดภัยครับ สรุปการใช้เสาโครงหลังคาและรั้วบ้านห้ามทำโดยเด็ดขาดเพราะว่าเสาโครงเหล็กหลังคาที่เราได้ทดสอบเมื่อครู่เบรกเกอร์สามารถตัดได้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช้ได้เพราะในกรณีถ้าดินข้างใต้นี้เกิดความแห้งขึ้นมาจะทำให้กระแสช็อตที่สามารถช็อตลงดินได้เมื่อครู่นี้ทำให้เบรกเกอร์ตัดนั้นมันก็อาจจะไม่ตัดและถ้ามันไม่ตัดมันก็จะเหมือนกับ ประตูรั้วนี้ก็คือมีโอกาสเสียชีวิตสูงมากและอีกอย่างหนึ่งถ้าเบรกเกอร์เกิดขัดข้องขึ้นมากลไกไม่ทำงานหรือไม่มีการตัดโครงหลังคาทั้งโครงก็จะกลายเป็นไฟ 220 โวลต์ ที่พร้อมจะฆ่าเราได้ทุกเวลา และถ้าโครงหลังคานี้ ไปเชื่อมกับเพื่อนบ้านด้วย ถ้าหากเกิดการผิดพลาดขึ้นมาหรือเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็จะทำให้เพื่อนบ้านเสียชีวิตได้ และนั่นจะเป็นการฆ่าคนตายโดยประมาทนั่นเอง ส่วนคลิปยังไม่จบผมจะวางคลิปใหม่ไว้ที่ท้ายวิดีโอนี้ ส่วนข้อมูลเครื่องมือที่ผมใช้ผมจะวางไว้ที่ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ